ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025-2026 อัปเดตประจำวันพุธที่ 11 กุมภาพันธ์ 2569 อันดับที่ 20 วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สมี 8 คะแนน อันดับที่ 19 เบิร์นลีย์มี 15 คะแนน อันดับที่ 18 เวสต์แฮมยูไนเต็ดมี 24 คะแนน อันดับที่ 17 นอตติงแฮมฟอเรสต์มี 26 คะแนน อันดับที่ 16 ท็อตแนมฮอตสเปอร์มี 29 คะแนน อันดับที่ 15 ลีดส์ยูไนเต็ดมี 30 คะแนน อันดับที่ 14 ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมี 31 คะแนน อันดับที่ 13 คริสตัลพาเลสมี 32 คะแนน อันดับที่ 12 ฟูแล่มมี 34 คะแนน อันดับที่ 11 ซันเดอร์แลนด์มี 36 คะแนน อันดับที่ 10 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดมี 36 คะแนน อันดับที่ 9 AFC บอร์นมัธมี 37 คะแนน อันดับที่ 8 เอเวอร์ตันมี 37 คะแนน อันดับที่ 7 เบรนท์ฟอร์ดมี 39 คะแนน อันดับที่ 6 ลิเวอร์พูลมี 39 คะแนน อันดับที่ 5 เชลซีมี 44 คะแนน อันดับที่ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 45 คะแนน อันดับที่ 3 แอสตันวิลล่ามี 47 คะแนน อันดับที่ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้มี 50 คะแนน อันดับที่ 1 อาร์เซนอลมี 56 คะแนน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ